ชิวๆล้านแต้มได้ไงงงวู้มันกระชุ่มกระชวย โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมในช่อง PeeBoat กันด้วยนะผมก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม Wormate.io นะครับอ่านชื่อถูกไหม Wormate.io นะครับก็ประมาณปี2ปีที่แล้วนะเกมนี้คือแบบฮิตมากๆเลยนะครับไอ้ Wormate.io นี่นะเห็นทุกคนนี่ต้องเล่นเลยนะครับต้องเคยเล่นนะเกมหนอนอันนี้นะครับก็ภายในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกมหนอนนี้เหมือนกันนะตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าผมจะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะ ในการแบบขึ้นที่1เลยนะครับไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่านะผมก็มาอยู่ skin The Flash นะครับนี่เป็นลายสายฟ้าเลยนะเดี๋ยวเรามาเริ่มจริงจังกันเลยดีกว่าที่1ตอนนี้อยู่คะแนนเท่าไหร่วะ หน่วย10ร้อยอ๋อ4ล้านนะโอ้ชิวๆเบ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 4ล้านเดี๋ยวเจอพี่เข้าไปอ่ะก็สถิติพี่ที่เคยทำไว้นะครับก็น่าจะประมาณ900กว่าล้านนะครับก็ไม่ได้โม้นะมันคือเรื่องจริงนะครับใครหาว่าพี่โม้ก็เชิญเลยนะครับไม่เคยโม้อยู่ละตอนนี้เราก็คะแนนอยู่มา400นะไปเรื่อยๆนะครับวันนี้อยู่เฮ้ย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 หรือจะเอาว้าวก็มาดิครับไม่ได้เก่งอะไรเลยนี่ว่าไอ้หนอนตัวนี้มันแบบมันพังงาดแล้วแต้มพันกว่าแล้วอ่ะก็มาดิครับก็มาดิครับรูก็มาซิก็มาซิอาซาบะระเฮอากาบะโฮอาลากาเบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนอนอ้าวไอ้หนอนฟ้าไอ้หนอนฟ้าไอ้หนอนฟ้า โอ้โห ตัดทิ้ง วู้ โอ้ ก็มาดีครับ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 โอ้โหโอ้โอ้โอ้ก็มาดีครับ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 คูณห้าคูณห้าก็มาดีครับก็มาดีครับก็มาดีครับโอ้ โคตรใหญ่ ตัวโคตรใหญ่ ก็มาดีครับตอนนี้ไอ้โบ๊ทมันโอ้ไอ้โบ๊ทมาพังงานอีกแล้วไอ้โบ๊ทมาพังงานอีกแล้วไอ้โบ๊ทมากลับมาอีกแล้ว ก็มาดีก็มาดีโอ้แต้มผมโดดไป900,000พระเจ้า ช่วยอัดคลิปอยู่หรือเปล่าอัดคลิปอยู่พระเจ้าช่วย วู้ ไอ้บนนี่มันแบบเก่งมันดวงดีจริงๆเลยว่ะโห วู้ก็มาดีครับเฮ้ย วันนี้เราจะแซงที่หนึ่งอู้ที่หนึ่งเท่าไหร่อ่ะอู้ที่หนึ่ง11 ล้านเลยเหรอตอนนี้เราก็จะใกล้ถึง1 ล้านแล้วนะครับอุ้ยเหมือนผมโดนล้อมเลยว่ะโอ้ยไม่เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ โอ้เรียบร้อยตีโค้งอะไรอย่างนี้ล่ะครับก็ เฮ้ยสัตว์เรียบก็มาดีก็มาดีไอเวียดนามอีด็อกอีด็อก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ม่วงไอ้ม่วงไอ้หรือจะเอาหรือจะเอาฮะหรือจะเอาครับผมออกไม่ได้เลยผมขอออกหน่อยผมขอออกหน่อยโอเคเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าปาดเด้ออย่าปาดเด้ออย่าปาดเด้อเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนที่นั่งก่อนมาตัวเราใหญ่แล้วตอนนี้โอ้ยอีดักก็มาดิเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้มันรอดไปได้ยังไงอ่ะโอ้จบเลยว่ะเจ้ยโอกาสอยู่ตรงหน้านะไอ้โบ๊ทไม่ยอมเอาโอเคเราไปไหนไม่ค่อยได้นะครับทุกคนตอนนี้มันแบบเหมือนโดนแบบเฮ้ยเหมือนจะเอาเอ้ยไอ้เวียดนามนี่จะเอา ไอ้เวียดนามเนี่ยว้าวตายอีกแล้วตายอีกแล้ว ก็มาดีครับก็มาดีครับ อุ้ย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  โอ้โหไอ้นี่เกือบเอ้ยเฮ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 ้ยมันมาโซแย่งเราได้ไงอ่ะโอ้ ตอนนี้ไอเดลแฟนเราขึ้นล้านแล้วนะครับชิวๆล้านแต้มได้ไงงงวู้ มันกระชุ่มกระชวย เอ้ามันไม่ใช่ตัวเรานี่ โอ้โหสีแดงเหมือนกันน่ะ โอ้โหไอเวียดนามมันสีแดงเหมือนกันน่ะผมนึกว่าตัวผมโอ้ ไอ้เหี้ย เปลี่ยนลายด่วนเลยครับผมเปลี่ยนลายด่วนเลย แม่งเอ้ยเปลี่ยนลายดิเอาใหม่ครับมาเอาใหม่เอาใหม่ โอ้แต่โอ้กลายเป็นไอ้หนอนหน่อยเลยอ่ะ กูจะบ้าว่ะเชยกลายเป็นตัวแบบนิดเดียวเลยอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ผมนึกว่าลายผมมาผมก็เดินตามมั่นใจเลยอ่ะโอ้โห ไปติดหลุมไอ้เวียดนามอ่ะ ผมละเครียดว่ะท้อท้อท้ออย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเฮ้ยโอ้ได้ speed อีกแล้ววู้ บูมโอ้ก็มาดีก็มาดีก็โอ้ โอ้ยโอ้ย คูณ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  คูณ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 อยู่ไหนหมดแล้วคูณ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 ไม่มีคูณเลยผมไม่มีคูณเลยโอ้เสียดายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาหือมามาหือมาโอ้ อา ก็มาดีก็มาดีโอ้โคตรเอวโคตรใหญ่ โอ้ตอนนี้แต้มเราโหหมื่นกว่าเองอ่ะเราไม่มีตัวคูณโอ้ยตายอีกแล้วไอ้ดิโอ้ อ๋ออิ่มบอกเลยอิ่มโอ้ยคูณสองโอ้มาช้าไปหรือเปล่าเดี๋ยวคูณสองเนี่ย จบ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 โอ้โอ้ไอเด็กนี่มันห้าวไงไอเด็กนี่มันจะเฮ้ยมันตายหรือเปล่าน่ะโอเคยังโอ้ไอเหลือง เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นลูกพ่อโอเคเราได้อะไรมาเนี่ยเราได้คูณสองโอเคโอ้จีคือแบบตั้งตัวได้เลยนั่นน่าโอเคเดี๋ยวเราแบบต้องเดินแบบรอบคอมหน่อยนะร้อยนี่ตายเลยตัวบนเราเนี่ยเรามีรางสังหรณ์ว่ามันจะตายโอ้โอ้จริงๆด้วยแต่แม่งตายจริงๆด้วยไอ้เฉยกูมั่ว อัดคลิปอยู่เปล่าอัดคลิปอยู่ไอ้เหี้ยมันตายจริงๆด้วยโอ้ ไอ้เหี้ยมันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน ผมมีลางสังหรณ์ไว้ที่จะตายโอ้มันตายอีกแล้ว เฮ้ยผมจะ วัดดวงพี่มันเป็นคนวัดดวงอยู่แล้ว โอ้ตายอีกแล้ว ก็มาดิไอเวอร์จองหนิงไอราจอกบริกจอกแก้วอะไรเนี่ยอย่าปาดหน้าข้าโอ้ โคตรใหญ่ตอนนี้แต้มเรา300,000นะครับก็จะไม่ใหญ่เท่าตัวเดิมนะเมื่อกี้แบบผิดพลาดเล็กน้อยนะเดี๋ยวเราต้องตั้งสติก่อนเล่นนะครับเกมนี้โอเคมาจะมีใครตายอีกหรือเปล่าผมมีลางสังหรณ์ไว้นี่จะตาย ตายไหมมันจะตายพี่ไหมนี่ โอเคยัง คูณ2เหรอเฮ้ยไอตัวน้อยเฮ้ยโอ้โห ไว้ใจไม่ได้เลย ไอ้เวน โอ้เกือบไปไว้ใจไม่ค่อยได้เลยนะตัวเราปะเนี่ย โอเคตัวเราโอ้โห ลืมไม่ค่อยไว้ใจสักเลยโอ้ยสมเพชเวทนาวะน้องเอ้ย เอ็งเล่นอย่างนี้ไงเอ็งเลยไม่เจริญเติบโตสักทีเนาะเฮ้ย headshot วู้ไม่มาตอนไหนมองไม่เห็นเกือบไอเหลืองนี่ตัวเดียวกันปะเนี่ย พี่ขอรอบร้อมหน่อยเลยละกันอุ้ย เฮ้ยผมชวนมันก่อนนะแล้วผมตายได้ไงอ่ะโอ้เกมไม่ยุติธรรมเลยว่ะเดี๋ยวอีกเกมนึงเกมนี้ผมเอาจริงละเกมนี้ผมแบบจะตั้งสมาธิเล่นจริงเอาจริงเอาจังเลยมาอุ้ยฟ้านี่โคตรใหญ่ผมให้เวลา5วิ5 4 3 2 1ตาย โหไม่ตายได้ไงวะ คำว่าผิดพลาดอ่ะ โหลดโปรมาเล่นแม่งเลยเกมเนี่ย ตายอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ ตายอย่างเดียวเลย โอเคคลิปนี้ผมก็พอไว้แค่นี้ดีกว่านะครับรู้สึกว่าเกมนี้มันไม่ใช่ทางนะครับโอ้ตายอย่างเดียวเลยอ่ะดูดิโอ้ ไอ้เหี้ยแม่งพอตัวจะใหญ่นะก็โดนหนอนน้อยปาดหน้าโอ้พอตัวใหญ่ๆก็แบบหลงสีแต่คลิปหน้าพี่มาต่อแล้วกันเกมนี้ไม่ไหววะแค้นนี้ต้องชำระแค้นนี้ต้องชำระนะคลิปนี้ผมขอไว้ในเพียงเท่านี้ดีกว่านะผมสวัสดีครับ